สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะก็จะมานำเสนอการถนอมอาหารเรื่องหมูแดดเดียวนะคะ โดยหมูแดดเดียวก็คือการนำหมูมาหมักกับเครื่องเทศ แล้วนำไปตากแดดหรือผ่านเตาอบนะคะ โดยเราจะมีวัตถุดิบและอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
ค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นหมูเนื้อสันนะคะ แล้วก็พริกแห้งใช้ในตอนตากค่ะ เม็ดผักชีเพิ่มความหอม พริกไทยป่น น้ำตาลทราย กระเทียมสับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม และนมข้นจืด เพื่อความนิ่มของเนื้อหมูค่ะ
เรามาดูขั้นตอนการหั่นหมูก่อนค่ะ จากชิ้นหมูใหญ่ขนาดนี้เราก็จะนำมาแล่ให้หนาประมาณ1เซนค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นตามลายเส้นของเนื้อหมูค่ะ เมื่อหั่นแล้วเราก็จะได้อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ จากนั้นเราก็มาดูวิธีการปรุงน้ำซอสกันนะคะ
ค่ะ โดยที่น้ำซอสนี่นะคะจะเป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่จะทำให้หมูแดดเดียวของเรามีรสชาติที่อร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยเราใส่นมข้นจืดก่อนเลยค่ะ เราจะใส่2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะค่ะ
นี่นะคะ
คนให้เข้ากันไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ แล้วก็กระเทียมสับอีกช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ช้อนเดียวค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ2ช้อนชาพอค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นอีก2ช้อนชาค่ะ แล้วก็มาถึงทีเด็ดของเราเลยเป็นเม็ดผักชีใส่ได้ตามต้องการนะคะ นี่จะเพิ่มความหอมของเนื้อหมูค่ะ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้ดีค่ะ หมูที่เราเตรียมไว้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วก็คนน้ำซอส เราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการ
จากนั้นเราก็จะทำการคลุกเคล้าเนื้อหมูให้เข้ากับน้ำซอสนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ จนพอเข้ากันได้ที่แล้วนะคะ ก็จะนำมาใส่ถ้วยค่ะ ถ้วยค่ะ โอเค แบบนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็จะมาทำการแรปกันนะคะ การดึงออกมาแบบนี้ ก็นำไปปิด นะคะ ต้องดึงให้ตึงนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อความสดใหม่ของหมูเรานะคะ
หลังจากที่เราแรปเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะนำไปหมักไว้ในตู้เย็นค่ะ เป็นเวลา1คืนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาวางใส่ถาดค่ะ เพื่อที่จะไปตากแดดนะคะ โดยเราจะใส่พริกแห้งลงไปด้วยค่ะ เพื่อไล่แมลงนะคะ ความเผ็ดความร้อนของพริกนะคะ จะทำให้แมลงกลัวค่ะ ค่ะ ถ้าที่ไหนไม่มีแดดนะคะ ก็สามารถนำเข้าเตาอบค่ะ ด้วยอุณหภูมิ 80 องศา เป็นเวลา 4 ชั่วโมงได้ค่ะ วิธีการนี้นะคะ เราสามารถพลิกแพลงได้ค่ะ โดยการนำสมุนไพรนะคะ ใส่อบพร้อมกับหมูไปด้วยค่ะ จะได้เมนูใหม่ค่ะ ชื่อเมนูว่าหมูแดดเดียวอบสมุนไพรค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ